เดี๋ยวเราไปดูการรับมือนะครับในเรื่องของพายุกันบ้างนะครับซึ่งท่านรองนายกประเสริฐนะครับก็ได้มีการสั่งสทนช.นะครับในการบูรณาการทุกหน่วยนะครับให้รับมือพายุคาจิกิซึ่งกรมชลประทานเองก็ได้มีการยกระดับในการเฝ้าระวังนะครับตั้งแต่วันที่ 24 ถึงวันที่ 28 สิงหาคมนี้ครับ จากการประกาศแจ้งเตือนนะครับของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเรื่องพายุโซนร้อนคาจิกินะครับที่จะส่งผลให้หลายพื้นที่ของประเทศไทยเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับจนอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากระหว่างวันที่ 24 ถึง 27 สิงหาคมนี้นะครับซึ่งนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในฐานะประธานกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับก็ได้มีการสั่งการให้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.ได้มีการติดตามสถานการณ์น้ำนะครับในเขื่อนทุกแห่งอย่างใกล้ชิดเพื่อเป็นการประเมินสถานการณ์อย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งนะครับได้มีการปรับแผนการระบายน้ำให้เหมาะสมรวมไปถึงนะครับได้มีการเร่งการบูรณาการทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้มีการเตรียมความพร้อมรับมืออย่างเต็มกำลังด้วยครับ
ขณะที่กรมชลประทานนะคะก็ได้พร่องน้ำจากเขื่อนแล้วก็อ่างเก็บน้ำล่วงหน้า เพื่อให้สามารถรองรับน้ำฝนที่คาดว่าจะตกลงมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนพื้นที่ที่เกิดอุทกภัย เช่นจังหวัดเชียงใหม่ พระนครศรีอยุธยา และจังหวัดเพชรบูรณ์ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเร่งให้ความช่วยเหลือ พร้อมเฝ้าระวังสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้เองนะคะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้มีการจัดตั้งวอร์รูมเพื่อติดตามสถานการณ์ภัยพิบัติและประสานงานกับหน่วยงานต่างๆนะคะ โดยประชาชนเนี่ยสามารถสอบถามข้อมูล แล้วก็แจ้งขอความช่วยเหลือ ผ่านทางสายด่วน 1784 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ